สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butter Station นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามมาว่าอยากจะดูสตูดิโอของเชฟนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ ที่ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่สำหรับ ที่วางของนะครับ ก็จะมีไม่มากนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ มีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างในชั้นเล็กๆนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเป็นวัตถุดิบนะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีผงวุ้นนะครับ มี เบกกิ้งโซดา มีผง charcoal นะครับ มี ผงผักนะครับ แล้วก็มีผงบีทรูทนะครับ แล้วมีผงชาเขียว ผงมันม่วง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีต่างๆนะครับ ที่ซื้อมาไว้ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวปั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เม็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถุงบีบนะครับ นี่อะไร อันนี้ก็จะเป็นป้าย birthday นะครับ เวลา ทำเค้กนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่กระปุกใส่น้ำตาลนะครับ อันนี้อะไร เป็นผงฟูนะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เป็น เครื่องตีเค้กนะครับ ตัวแบบมือถือนะครับ ของ Electrolux นะครับ เดี๋ยวมาดูมีอะไรกันบ้าง อ่าก็จะมีก็ ข้างในก็จะเป็น ที่เก็บแป้งนะครับ แป้งต่างๆนะครับ ส่วนผสมที่แกะเรามาใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งขนมปังนะครับ เป็น เก็บน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถัง กระป๋องแก๊สนะครับ เก็บไว้ใช้งานนะครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นไอซิ่งนะครับ แล้วก็มีถุงบีบนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็มี เนยสำหรับทาถาดนะครับ ลงมาเรื่อยๆมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ถุงมือจับเตานะครับ แล้วก็ หาฐานแต่งเค้กนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พิมพ์ขนมปังนะครับ เราก็จะมีพิมพ์ต่างๆนะครับ พิมพ์ ก็มีไม่เยอะนะครับ โอเคไว้ทำไม่เยอะนะครับ ให้เป็นทำตัวอย่างให้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ได้เอาไว้ทำตามกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระดาษรองนะครับ ฟิล์มติดอาหารนะครับ มีมีดก็ มีดปาดเค้กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปตูล่าต่างๆนะครับ อันนี้เป็นพลาสติก เป็นพายนะครับ พายยาง อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นะครับ พิมพ์ ใส่เค้ก ใส่คัพเค้กอะไรพวกนี้ก็ อันนี้ใช้ตัวนี้นะครับ มีพิมพ์เล็กๆนะครับ พิมพ์เค้ก ก็มีเตาไฟฟ้านะครับ อันนี้ไม่ค่อยใช้นะครับ เพราะว่าใช้แล้วเปลือง เปลืองไฟมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ อันเล็กๆนะครับสำหรับนวดแป้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ปั่นนะครับ ที่ปั่นบดละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สเล็กๆนะครับเอาไว้ใช้ ทำกับข้าวด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น หม้อตีขนมปังนะครับ อ่าเป็นหม้อตีขนมปังที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็มีเครื่องชั่งนะครับ แล้วก็จะมีเตาอบนะครับแล้วก็มีถาดอยู่ สองสาม ใบนะครับเตาอบขนาด เจ็ดสิบ ลิตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นซิงค์นะครับสำหรับล้างอุปกรณ์ต่างๆในการ ทำนะครับทำกับข้าวนะครับทำ เวลาใช้งานเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาล้างตรงนี้นะครับที่ก็ไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆนะครับ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า อุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็สถานที่นะครับมีขนาดไหนนะครับก็ ก็ก็ใช้มุมหนึ่งของบ้านนะครับ สำหรับทำคลิปนะครับให้กับเพื่อนๆได้เป็นความรู้นะครับเอาไป ฝึกทำกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็สามารถเข้าไปดู คลิปได้นะครับในช่องมีหลายร้อยคลิปนะครับนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในเรื่องของเบเกอรี่นะครับแล้วก็มีคลิปทำอาหารบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ